สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องธรรมะกับสมาธิ และในคลิปนี้เราจะมาเปิดประวัติ พระเดชพระคุณพระราชนิโรธรังสีคัมภีรปัญญาวิสิทธิ์หลวงปู่เทศเทสรังสี แห่งวัดหินหมากเป้ง ตำบลพระพุทธบาท อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย เรื่องราวประวัติของท่านจะเป็นอย่างไร ขอเชิญติดตามรับชมไปพร้อมกันครับ นามเดิมของหลวงปู่เทศเทสรังสีคือเทศเรี่ยวแรง ท่านเป็นบุตรของนายอุสาและนางครั่งเรี่ยวแรง ท่านเกิดเมื่อวันเสาร์ที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2445 ณ บ้านนาสีดา ตำบลกลางใหญ่ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ก่อนที่หลวงปู่เทศจะบรรพชานั้น ท่านได้อยู่ปฏิบัติอุปถากหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม เมื่อคราวที่หลวงปู่สิงห์ได้เดินธุดงค์มายังวัดบ้านนาสีดา อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ท่านก็ได้ชวนหลวงปู่เทศไปด้วย จนถึงเมืองอุบลราชธานีจึงได้บรรพชาเป็นสามเณร เมื่อหลวงปู่อายุได้ 18 ปี ที่บ้านเค็งใหญ่ จังหวัดอุบลราชธานี มีพระอาจารย์หลุยเป็นพระอุปัชฌาย์ วันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2466 ท่านก็ได้อุปสมบทณวัดสุทัศนาราม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีพระมหารัตน์รัฐปาโลปริยัติธรรม4ประโยคเป็นพระอุปัชฌาย์ พระมหาปิ่นปัญญาพโลเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พ.ศ. 2482 ท่านก็ได้ย้อนมาจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าอารัญญวาสี อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายเป็นเวลา 9 พรรษา ได้อบรมพระเณรอุบาสกและอุบาสิกาอย่างเต็มกำลังความสามารถ จากนั้นท่านได้ย้ายไปจำพรรษาอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี2 พรรษา เมื่อออกพรรษาแล้วท่านได้ข่าวเรื่องการอาพาธของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ จึงได้ลาญาติโยมไปเยี่ยมท่านพระอาจารย์มั่นที่บ้านหนองผือ อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร แล้วก็ได้อยู่ปฏิบัติพยาบาลรักษาท่านจนกระทั่งท่านพระอาจารย์มั่นมรณภาพ หลังจากการถวายเพลิงศพท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระสำเร็จลงด้วยความเรียบร้อยแล้ว ท่านก็ได้เดินทางไปเผยแผ่ธรรมะทางจังหวัดภาคใต้ และได้ไปตั้งวัดธรรมยุทธ์ขึ้นเป็นครั้งแรกที่จังหวัดภูเก็ต ท่านจำพรรษาอยู่ที่นั่นนานถึง 15 ปี จึงเดินทางกลับมาจำพรรษาที่ภาคอีสาน โดยได้แวะเยี่ยมพระอาจารย์ฟั่นอาจโรที่อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร ท่านได้พักจำพรรษาณวัดถ้ำขามของพระอาจารย์ฟั่นนาน1 พรรษา หลังจากออกพรรษาแล้ว ในปีพ.ศ. 2508 ท่านได้เดินทางไปพักจำพรรษาที่วัดหินหมากเป้งเป็นการถาวร จนกระทั่งถึงวันที่ 6 มีนาคม พ.ศ.
2536 ท่านได้ตัดสินใจลาหมู่คณะและญาติโยมออกจากวัดหินหมากเป้ง เพื่อไปพำนักณวัดถ้ำขามบนเทือกเขาภูพานจังหวัดสกลนคร หลังจากมาอยู่ที่พักที่นี่แล้วสุขภาพของท่านค่อยฟื้นตัวดีขึ้นเป็นลำดับท่านจึงตัดสินใจอยู่จำพรรษาณวัดถ้ำขามต่อไป สมณศักดิ์ เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2533 ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่ พระราชนิโรธรังสีคัมภีรปัญญาวิสิทธิ์ ยติคณิสรบวรสังฆารามอรัญญวาสีเมื่ออาพาธหนักครั้งสุดท้ายในเดือนพฤษภาคม 2537 และท่านก็ได้ถึงแก่มรณภาพด้วยอาการอันสงบ เมื่อเวลา 21 นาฬิกาเศษของวันที่ 17 ธันวาคม 2537 ณ วัดถ้ำขาม อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร สิริรวมอายุได้ 92 ปี 7 เดือน 21 วัน พรรษาที่ 71 หลวงปู่เทศเทศรังสีกับพระอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระ พรรษาแรกพุทธศักราช 2466 ท่านอาจารย์สิงห์ได้พาพวกเราหมายถึงท่านพระอาจารย์หลวงปู่เทศ เทศรังสี ออกเดินทางไปกราบนมัสการท่านพระอาจารย์มั่นที่บ้านค้ออำเภอบ้านผือ ขณะนั้น ท่านพระอาจารย์เสาก็อยู่พร้อม เป็นอันว่าพวกเราได้พบท่านพระอาจารย์ทั้งสอง และได้กราบนมัสการท่านเป็นครั้งแรกในชีวิต ตกกลางคืนท่านพระอาจารย์มั่นได้เทศนาอบรมพวกเรา ด้วยความเต็มอกเต็มใจในการที่ได้เห็นพวกเราเป็นครั้งแรก โดยเฉพาะแล้วท่านได้เห็นพระมหาปิ่น ผู้ซึ่งได้เคยปฏิญาณตนไว้ก่อนว่าจะไปเรียนหนังสือที่กรุงเทพมหานคร เมื่อท่านได้ฟังพระธรรมเทศนาของท่านพระอาจารย์มั่นพร้อมกันกับท่านพระอาจารย์สิงห์ที่เมืองอุบลราชธานีว่า ผมไปเรียนหนังสือที่กรุงเทพมหานครก่อนจึงจะออกปฏิบัติตามท่านพระอาจารย์มั่นในภายหลัง ส่วนตัวของเรานั้นท่านคงได้ทราบจากท่านพระอาจารย์สิงห์เล่าให้ฟัง นอกจากนี้แล้วท่านคงไม่ทราบ คืนวันนั้นเสร็จการอบรมแล้วท่านก็สนทนาธรรมสากัจฉากันตามสมควร จบด้วยการพยากรณ์พระมหาปิ่นและตัวเราในด้านความสามารถต่างๆนานา ตอนนี้ทำให้เรากระดากใจตนเอง ในท่ามกลางหมู่เพื่อนเป็นอย่างยิ่ง เพราะตัวของเราเองเพิ่งบวชใหม่ และมองดูตัวเราแล้วก็ไม่เห็นจะมีอะไรพอที่ท่านจะสนใจในตัวของเรา ความจริงตั้งแต่ตอนเย็นพอย่างเข้ามาในเขตวัดของท่าน มันทำให้เราขวยเขินอยู่แล้ว แต่คนอื่นเราไม่ทราบ เพราะเห็นสถานที่และความเป็นอยู่ของพระเณร ตลอดถึงโยมในวัดเขาช่างสุภาพเรียบร้อยนี่กระไร ต่างก็มีกิจวัตรและข้อวัตรประจำของตนของตน พอท่านพยากรณ์พระมหาปิ่นแล้วมาพยากรณ์เราเข้า ยิ่งทำให้เรากระดากใจยิ่งขึ้นเป็นทวีคูณ แต่พระมหาปิ่นคงไม่มีความรู้สึกอะไร นอกจากท่านจะตรวจดูความสามารถของท่านเทียบกับคำพยากรณ์เท่านั้น ตามท่านพระอาจารย์มั่นเข้าเขตพม่า พรรษา 11 ปี 2476 พวกเราหมายถึงท่านหลวงปู่เทศเทศรังสีและหลวงปู่อ่อนศรีสุเมโธ พากันพักอยู่ที่วัดเจดีย์หลวง 2-3 คืน แล้วก็ลาสมภารท่านออกเดินทางเพื่อตามหาท่านพระอาจารย์มั่นต่อไป เมื่อสืบถามดูตามสำนักต่างๆที่ท่านเคยพักอาศัยไม่ได้เรื่องแล้ว เพื่อให้สิ้นความสงสัย พวกเราจึงตัดสินใจเดินทางออกนอกประเทศ เข้าเขตพม่าไปทางเมืองหางเมืองตวน หมอกไม้รางเครือ ขึ้นไปถึงผาหังหุ้ง ติดเขตเมืองปันแม่น้ำสารวิน แต่ก็ผิดหวัง ไม่ปรากฏวี่แววว่าท่านจะไปทางนั้น พวกเราทนหนาวไม่ไหว พักอยู่ด้วยชาวเขาเผ่าปะหล่อง2 คืน แล้วก็กลับลงมา หนาวอะไรถึงขนาดเดือนมีนาเมษาแท้ๆ นอนกองไฟตลอดกลางวันกลางคืนเลย หากเป็นฤดูหนาวหรือปีที่หนาวจัดแล้วจะขนาดไหนกัน เหตุที่ท่านพระอาจารย์มั่นจะหนีเข้าป่า เนื่องโดยท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์จันทร์สิริจันโท นับถือท่านพระอาจารย์มั่นมาก เมื่อท่านเห็นว่าจะมีชีวิตอยู่ไม่รอดแล้ว พร้อมทั้งขณะนั้นพระผู้ใหญ่ผู้ซึ่งสมควรจะครองวัดเจดีย์หลวงไม่มี ท่านจึงมอบภาระวัดเจดีย์หลวงให้ท่านพระอาจารย์มั่นต่อไป ท่านพระอาจารย์มั่นท่านชอบความสงบ ไม่ต้องการความยุ่ง ท่านได้อยู่จำพรรษาเพื่อสนองเจตนาของท่านเจ้าคุณอุบาลีเพียงพรรษาเดียว พอออกพรรษาแล้วท่านก็ลาเข้าป่าหายไป พอดีกับท่านเจ้าคุณอุบาลี ท่านก็มรณภาพในพรรษานั้น ต่อจากนั้น2 พรรษาไม่มีใครทราบข่าวว่าท่านไปอยู่ที่ไหน เราทั้งสองกับท่านอ่อนศรีจึงได้ค้นหาตามเพื่อไปพบท่าน เย็นวันนั้นพวกเราได้ทราบข่าวดี มีคนมาบอกว่าท่านพระอาจารย์มั่นอยู่ที่ป่าเมี่ยงแม่ปัง ท่านพระอาจารย์สารอยู่ที่ปากทางเข้าไปถ้ำดอกคำ พวกเราดีใจคิดว่าสมความปรารถนาแล้วครั้งนี้ เมื่อฉันเช้าแล้วเตรียมตัวออกเดินทาง พอค่ำถึงถ้ำดอกคำที่ท่านพระอาจารย์สารอยู่พอดี พักอยู่ด้วยกับท่านคืนหนึ่ง สนทนาธรรมสากัจฉาและเรื่องราวต่างๆพอสมควรแล้ว เช้าฉันเสร็จแล้วท่านแนะทางให้ พวกเราสองคนจึงได้ลาท่านไปพวกเราไปถึงที่อยู่ของท่านพระอาจารย์มั่นราวบ่าย 4 โมงท่านกำลังเดินจงกรมอยู่ พอท่านมองมาเห็นเราท่านจำได้แม่นเรียกชื่อเราเลย แล้วท่านพักเดินจงกรมเดินเข้าไปนั่งที่อาสมของท่าน พวกเราปลงเครื่องบริขารไว้ข้างนอกท่านไม่ยอม ท่านให้เอาไปไว้ที่เฉลียงอาสมของท่าน แล้วพวกเราก็เข้าไปกราบนมัสการท่าน ท่านได้ถามสารทุกข์สุขดิบพอเป็นเครื่องระลึกเล็กน้อย แล้วเราจึงได้กราบเรียนท่านว่าที่ต้องตามหาท่านพระอาจารย์มั่นในครั้งนี้โดยจุดประสงค์อยากจะมาขอความกรุณาให้ท่านพระอาจารย์ได้ช่วยแก้อุบายภาวนาให้ เพราะกระผมได้คิดและได้ศึกษาจากหมู่คณะมามากแล้ว เห็นว่านอกจากท่านพระอาจารย์แล้วคงไม่มีใครแก้อุบายนี้ของกระผมได้แน่ แล้วก็ได้เล่าความเป็นมาของเราถวายให้ท่านทราบทุกประการเริ่มต้นแต่ได้ปฏิบัติมาจนกระทั่งถึงเรื่องที่ได้นำเข้าไปเรียนท่านพระอาจารย์สิงห์ที่โคราช ท่านจึงเล่าถึงการที่ท่านได้อบรมสานุศิษย์มาแล้วเป็นทำนองว่าให้เราทบทวนดูหมู่เพื่อนที่ท่านอบรมมาว่า ถ้าองค์ใดดำเนินตามรอยของผมจนชำนิชำนาญมั่นคง องค์นั้นย่อมเจริญก้าวหน้า อย่างน้อยก็คงตัวอยู่ได้ตลอดรอดฝั่ง ถ้าองค์ไหนไม่ดำเนินตามรอยของผม องค์นั้นย่อมอยู่ไม่ทนทานต้องเสื่อมหรือสึกไป ผมเองหากมีภาระมากยุ่งอยู่กับหมู่คณะ การประกอบความเพียรไม่สม่ำเสมอ เพ่งพิจารณาในกายคตาไม่ละเอียด จิตใจก็ไม่ค่อยจะปลอดโปร่ง การพิจารณาอย่าให้จิตหนีออกจากกาย อันนี้จะชัดเจนแจ่มแจ้งหรือไม่ก็อย่าได้ท้อถอย เพ่งพิจารณาอยู่ณที่นี้แหละ จะพิจารณาให้เป็นอสุภะหรือให้เป็นธาตุก็ได้ หรือจะพิจารณาให้เห็นเป็นขันธ์หรือให้เห็นเป็นไตรลักษณ์ได้ทั้งนั้น แต่ให้พิจารณาเพ่งลงมาเฉพาะในเรื่องนั้นจริงๆตลอดอิริยาบถทั้งสี่ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเห็นแล้วก็จะหยุดเสียเมื่อไหร่ จะเห็นชัดหรือไม่ชัดก็พิจารณาอยู่อย่างนั้นแหละ เมื่อพิจารณาอันใดชัดเจนแจ่มแจ้งด้วยใจของตนเองแล้ว สิ่งอื่นนอกนี้จะมาปรากฏชัดในที่เดียวกันดอก ท่านบอกว่าอย่าให้จิตมันรวมเข้าเป็นภวังค์ได้ พรรษาที่ 13 จำพรรษาที่หมู่บ้านหมู่เซอ บ้านปูพญา พ.ศ. 2478 ท่านพระอาจารย์มั่นท่านไม่ค่อยถูกกับอากาศเย็น เมื่อไปถูกกับอากาศเย็นเข้าอาพาธของท่านก็กำเริบแทบจะอยู่ไม่ไหว แต่ด้วยใจนักต่อสู้ ท่านก็เอาชนะจนอยู่ได้ตลอดพรรษา คราวนี้เราทำความเพียรดีมาก เพราะนอกจากใช้อุบายของตนเองแล้ว ก็ได้ท่านพระอาจารย์มั่นช่วยให้อุบาย เราศึกษากับท่านอยู่ตลอดเวลา พอจวนเข้าพรรษาท่านพระอาจารย์มั่น ให้เราลงมาเอาท่านอ่อนศรีไปอยู่ด้วย พอเราจากท่านไป5 คืนท่านอยู่องค์เดียวได้วิเวก ปรารภความเพียรอย่างเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ ท่านกลับได้อุบายดีโด่งเลย อาพาธของท่านก็หายไปพร้อมๆกัน พรรษานี้เราทั้งสามต่างก็ตั้งใจปรารภความเพียรจนเต็มความสามารถของตนของตน แม้เหตุการณ์บางอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภายนอกหรือเนื่องโดยอุบายในทางธรรมใครมีอะไรเกิดขึ้น เกือบจะเรียกได้ว่ารู้ด้วยกันทั้งนั้น พรรษานี้ท่านพระอาจารย์มั่นได้พยากรณ์อายุของท่านอย่างถูกต้อง บางครั้งท่านก็พยากรณ์ลูกศิษย์ของท่านองค์นั้นบ้างองค์นี้บ้างต่างๆนานา ตามนิมิตและความรู้อันเกิดเองเป็นเองในภาวนาของท่าน แต่แล้วท่านก็บอกว่า อย่าได้หลงเชื่อทั้งหมดอาจผิดได้ สำหรับเรานั้นตั้งตัวเป็นกลางเฉยๆเพราะเรื่องเหล่านั้นเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน เรื่องนั้นไม่ใช่จุดประสงค์ของผู้กระทำความเพียรภาวนาอย่างแท้จริง จุดประสงค์ที่แท้จริงคือการกำจัดกิเลสให้หมดสิ้นไปโดยไม่มีเหลือต่างหาก ในพรรษานี้ท่านพระอาจารย์มั่นได้อบรมด้วยเล่ห์เหลี่ยมและอุบายต่างๆอย่างไม่เคยเห็นท่านทำมาแต่ก่อนเลย เราก็ได้ทำตามและทำทันถูกต้องตามอุบายนั้นๆของท่านทุกประการจนท่านออกอุทานเปรยๆว่าท่านเทศนี้ใจร้อน แล้วท่านแสดงนิสัยตามความเป็นจริงของท่านออกมาตรงๆเลยนับว่าเป็นโชคดีของเราที่ได้อาจารย์ผู้อบรมเช่นนั้นให้แก่เรา เราเข้าใจว่าท่านอบรมลูกศิษย์ผู้เป็นเช่นอย่างเราคงจะหาโอกาสได้น้อย เพราะบุคคลสถานที่และโอกาสเวลาไม่อำนวยเช่นนั้นถึงแม้ท่านจะอำนวยพรให้เราอยู่ในฐานะธรรมทายาท เราก็ไม่เคยจะลืมตัวและยอมรับเลย เราถือเสียว่าความจริงมันก็อยู่แค่ความจริงนั่นแหละหาพ้นความจริงไปได้ไหมเรื่องนี้ท่านพระอาจารย์มั่นได้เล่าให้ผู้เขียนฟังว่า ผมอาจจะเคยเจริญอสุภะมานมนาน คิดถึงครั้งเมื่อพระพุทธองค์ยังทรงชีพอยู่ พระองค์ทรงสอนชาวกุรุราชให้เจริญอัฐิอัฐิทุกๆคน แม้แต่นกที่หัดพูดภาษาคนได้ก็ว่าอัฐิอัฐิเหมือนกัน ผมอาจจะเกิดเป็นชาวกุรุราชครั้งนั้นก็ได้พระอุดมสังวรยานหลวงปู่สนอนาลโย เจ้าอาวาสวัดพุทธบูชาบางมดกรุงเทพมหานคร ได้เคยไปอยู่อบรมธรรมกับหลวงปู่เทศเทสรังสีที่วัดเจริญสมณกิจจังหวัดภูเก็ต และมีโอกาสรับฟังการถ่ายทอดเรื่องราวของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระจากหลวงปู่เทศเทสรังสี โดยท่านเจ้าคุณอุดมได้เล่าว่า ตอนเด็กๆญาติเล่าให้อาตมาฟัง ท่านพระอาจารย์มั่นเป็นพระอรหันต์ เป็นพระอรหันต์เป็นอย่างไร อาตมาคิดอย่างนั้นในใจ เป็นเด็กยังไม่ออกจากโรงเรียน แต่ท่านเจ้าคุณพระสุทธิสารมุนีบุญยรักษ์อดีตเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญธรรมยุทธปัจจุบันพ.ศ. 2545 มรณภาพแล้วซึ่งเป็นญาติกับอาตมา ท่านได้เคยอยู่กับท่านพระอาจารย์มั่นและหลวงปู่เทศ ได้มารับอาตมาไปกราบท่านพระอาจารย์มั่นที่จังหวัดสกลนคร แต่บังเอิญโยมพ่อโยมแม่ไม่ให้ไป ก็เสียดายอยู่ เวลาอาตมาไปบวชที่วัดป่าสุทธาวาส โดยมีพระครูอุดมธรรมคุณพระมหาทองสุขสุจิตโตเป็นพระอุปัชฌาย์ ในระหว่างกลางคืน อาตมาเข้าไปปฏิบัติพระอุปัชฌาย์ท่านมักจะเล่าปฏิปทาของครูบาอาจารย์ต่างๆให้ฟังอยู่เสมอ เช่นท่านพระอาจารย์มั่นเป็นพระอรหันต์บ้างรู้วาระจิตคนอื่นบ้าง และเจ้าคุณพระสุทธิสารมุนีเคยไปอยู่วัดป่าบ้านหนองผือและอยู่วัดป่าบ้านผู้กับท่านพระอาจารย์กู่ธรรมทินโนในปีพ.ศ. 2492 ที่ท่านพระอาจารย์มั่นอาพาธ โดยแวะพักอยู่ที่วัดป่าบ้านผู้หรือวัดป่ากลางโนนผู้นั่นคือส่วนหนึ่งที่อาตมาได้รับฟังมาจากหลายๆท่านซึ่งเกี่ยวกับองค์ท่านพระอาจารย์มั่นแต่อาตมาได้ทราบเรื่องราวของท่านพระอาจารย์มั่นโดยตรงจากหลวงปู่เทศเทสรังสี ช่วงที่อาตมาไปพักอยู่กับท่านที่วัดเจริญสมณกิจจังหวัดภูเก็ต ซึ่งท่านพระอาจารย์มั่นได้เล่าเรื่องต่างๆให้หลวงปู่เทศฟัง ที่หลวงปู่เทศมีความอบอุ่นใจที่สุดก็คือ ท่านพระอาจารย์มั่นหมดภารกิจแล้ว ที่จังหวัดเชียงใหม่ การที่หลวงปู่เทศมีความมุ่งมั่นปฏิบัติธรรมเพราะเห็นปฏิปทาของท่านพระอาจารย์มั่น ก็เลยไม่ย่อท้อถอยในการปฏิบัติธรรม แม้เราคือหลวงปู่เทศคิดอะไรท่านก็รู้อันนี้เป็นเหตุจูงใจให้หลวงปู่เทศ มีความบากบั่นพยายามที่จะปฏิบัติธรรมในเรื่องนี้ ซึ่งหลวงปู่เทศก็อธิบายว่า ท่านคิดอะไรท่านพระอาจารย์มั่น ก็จะเข้าใจในความรู้สึกอันนั้นของท่านเป็นอย่างดีหลวงปู่เทศเล่าให้อาตมาฟังว่าหมายถึงหลวงปู่สนนะครับ มีโยมนำแตงโมมาถวายท่านพระอาจารย์มั่นท่านบอกเขาไปว่าท่านไม่รับ โยมก็คะยั้นคะยอ ทำไมถึงไม่รับ ท่านพระอาจารย์มั่นบอกว่าของไม่บริสุทธิ์ โยมเขาก็ชักสงสัยที่ท่านพูดอย่างนั้นว่าของไม่บริสุทธิ์ ก็เราเก็บมาจากไร่ของเราเองผลที่สุดจึงได้ไปดูที่ไร่ของตนปรากฏว่าเถาแตงโมมันเลื้อยมาจากไร่ของคนอื่น นี่คือประสบการณ์ที่หลวงปู่เทศเล่าให้ฟัง หลวงปู่เทศไปอยู่เชียงใหม่กับท่านพระอาจารย์มั่นนี้ หลวงปู่เทศเล่าอีกเรื่องว่า ท่านพระอาจารย์มั่นมาพักปฏิบัติธรรมแถวเชียงใหม่ มีชาวเขาเผ่าอะไรไม่ทราบ ขณะที่ท่านเดินจงกรมไปมาอยู่นั้น พวกชาวเขามาเห็นท่านพระอาจารย์มั่นแล้วถามท่านว่า ตุเจ้าหาอะไร ท่านตอบว่าหาพุทโธ เขาบอกท่านว่าจะช่วยท่านหาพุทโธ ท่านก็แนะนำให้ทำอย่างนี้อย่างนี้ ชาวเขาผู้นั้นเป็นผู้ใหญ่บ้านของเผ่านั้น พอมาหาพุทโธปรากฏว่าผู้ใหญ่คนนั้นเกิดความสงบ มีความสว่างไปทั่วป่า เขาเห็นพุทโธได้พุทโธแล้วก็ดีอกดีใจ ชวนลูกบ้านในเผ่ามาหาพุทโธ ซึ่งไม่รู้ภาษากันนะ แต่ท่านพระอาจารย์มั่นก็สามารถให้ชาวเขาเผ่านั้นรู้จักธรรมะได้ อีกเรื่องหนึ่งที่หลวงปู่เทศท่านเล่า เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่เหมือนกัน แต่ท่านไม่ทราบสถานที่ใด ท่านพระอาจารย์มั่นเล่าว่า ตรงนั้นภาวนาดีเหลือเกิน จะนั่งจะพิจารณาอะไรก็ดูสว่างไสวไปหมด แล้วท่านก็พิจารณา สถานที่นี้เกี่ยวข้องอะไรกับเรา ก็ปรากฏขึ้นมาในจิต ท่านเล่าให้หลวงปู่เทศฟังว่า แต่ก่อนเราเคยเกิดเป็นหมูป่า ถูกในพรานยิง แล้วก็มาตายตรงนี้ หลวงปู่เทศท่านก็ช่างจำ ได้กราบเรียนถามท่านพระอาจารย์มั่นหลายเรื่อง ซึ่งท่านก็จะเล่าให้หลวงปู่เทศฟังเสมอ มีสามเณรองค์หนึ่งมาจากอุบลราชธานี จำชื่อสามเณรไม่ได้ ตั้งใจมาปฏิบัติ ได้ยินข่าวว่าท่านพระอาจารย์มั่นเป็นพระอรหันต์ อยากจะไปปฏิบัติกับท่าน พอไปถึงแล้วท่านพระอาจารย์มั่นคงจะรู้ในจิต ท่านก็เลยรับสามเณรนั้นไว้ คราวนี้สามเณรได้ปฏิบัติไปนวดท่านพระอาจารย์มั่น ท่านก็หลับไป สามเณรก็คิดไปว่า เอ พระอรหันต์ทำไมนวดอยู่ก็ยังหลับ ท่านก็สวนขึ้นทันที เออเณร พระอรหันต์ไม่หลับหรอก แสดงว่าท่านรู้วาระจิตของสามเณร พระอรหันต์ไม่หลับหรอก หลับแต่ธาตุขันธ์เท่านั้นเอง ตอนนั้นหลวงปู่เทศมีความรู้สึกว่าอยากจะเป็นพระอรหันต์บ้าง ได้มาปฏิบัติกับท่านพระอาจารย์มั่น เราคิดอะไรท่านก็รู้ แล้วนำมาเทศน์ แล้วก็ตรงกับที่เราคิดทุกครั้ง อย่างเรื่องท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ที่วัดบรมนิวาส ซึ่งท่านพระอาจารย์มั่นมีความเคารพท่านเจ้าคุณอุบาลีมาก คราวหนึ่งท่านเจ้าคุณอุบาลีคิดเรื่องข้อธรรมอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน และคิดถึงเรื่องอนัตตา ท่านคิดพิจารณาอยู่ตั้งดึก คิดแล้วท่านก็ค้นหนังสือคำที่ว่านี้ ท่านเจ้าคุณอุบาลีค้นหนังสือและคิดอยู่ที่วัดบรมนิวาส ต่อมาเมื่อท่านพระอาจารย์มั่นลงมาวัดบรมนิวาส ได้เรียนถามท่านเจ้าคุณอุบาลีว่า ท่านเจ้าคุณสงสัยอะไร เมื่อคืนนั้นท่านเจ้าคุณค้นเรื่องนั้นๆหน้านั้นๆใช่ไหม ท่านเจ้าคุณอุบาลีตอบว่าท่านมั่นนี้แน่จริงๆนะ นี่คือเรื่องที่หลวงปู่เทศเล่าให้อาตมาฟังต่อว่า ผู้ใหญ่ท่านคุยกันปราชญ์ท่านคุยกันอย่างนี้แหละ นอกจากนี้ยังมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งหลวงปู่เทศเท่านั้นที่บางเรื่องท่านสามารถแย้งความเห็นกับท่านพระอาจารย์มั่นได้ ท่านมีความเห็นอะไรท่านก็พูดตรงๆท่านพระอาจารย์มั่นบอกว่า ท่านเทศน่ะดื้อเพราะเคยเป็นหลานท่านมาก่อนในอดีตชาติเคยเป็นทหารไม่ยอมใครง่ายๆอันอื่นที่เกี่ยวกับท่านพระอาจารย์มั่นนั้นหลวงปู่เทศท่านกล่าวว่า ท่านพระอาจารย์มั่นมีความสงบเยือกเย็นเป็นที่สุดอยู่ด้วยกันมากๆนี้ต่างคนต่างทำไม่พูดไม่คุยกัน คือลักษณะของท่านผู้สงบ มีแต่เร่งทำความเพียรอย่างเดียว นั่นคือปฏิปทาของท่านพระอาจารย์มั่น ท่านมีรูปร่างเล็กแต่เวลาท่านเทศเทศเสียงดัง ตามที่หลวงปู่เทศเล่าให้ฟัง ท่านเทศเสียงดังชัดเจนไม่มีสะทกสะท้านกล้าหาญสมเป็นนักปฏิบัติจริงๆไม่มีความสะทกสะท้านไม่มีความหวั่นไหว หลวงปู่เทศท่านเด็ดเดี่ยว เท่าที่อาตมามีโอกาสได้สมาคมกับท่าน ท่านไม่มีความสงสัยท่านพูดอะไรอย่างนั้นก็เป็นอย่างนั้น นี่คือความรู้สึกที่อาตมาได้สัมผัสเป็นอย่างนั้นจริงๆ ตามที่หลวงปู่เทศเล่าให้อาตมาฟังนั้นท่านว่าท่านพระอาจารย์มั่นมีญาณอย่างรู้พิเศษ เคยมีพระจะขึ้นไปกราบท่านพระอาจารย์มั่นมาแล้วก็ไปกราบท่าน ปรากฏว่าที่มานั้นคงเจตนาดีอยากจะกราบแต่ว่าท่านเอาปัจจัยใส่ย่ามมา ท่านพระอาจารย์มั่นก็เลยปฏิเสธ ท่านอาจจะทดลองก็ได้นะ ท่านพระอาจารย์มั่นว่าไม่ต้องมา พ่อค้าจะไปซื้อวัวซื้อควายที่ไหนไปไป ท่านไม่ให้เขากราบว่าแบบดุไปเลย ปรากฏว่าท่านเหล่านั้นถือปัจจัยใส่ย่ามมาจริงๆท่านว่า พกงูเห่ามาไปไปจะไปซื้อวัวซื้อควายที่ไหนก็ไป อาตมาเคยอยู่กับหลวงปู่เทศ เห็นปฏิปทาท่านแล้วไม่ผิด หลวงปู่เทศท่านแนะนำทำอะไรท่านก็มีความมั่นคงคิดว่า ลูกศิษย์ของท่านพระอาจารย์มั่นยังขนาดนี้ท่านพระอาจารย์ใหญ่มั่นคงจะสำคัญเป็นอย่างยิ่ง หลวงปู่เทศท่านเคยพูดแต่ก่อนยังไม่มีพระธาตุ ท่านพระอาจารย์มั่นพูดตั้งแต่แรกแล้ว ต่อไปนี้พวกท่านจะขายกระดูกผมกิน ท่านหมายความว่าอัฐิของท่านจะเป็นพระธาตุตอนหลังมาเป็นพระธาตุก็เลยแพร่หลายออกมา แต่ก่อนท่านก็เก็บเงียบ โดยเฉพาะหลวงปู่เทศท่านไม่ยอมเปิดเผยอะไรมากกลัวคนอื่นจะไม่เข้าใจว่าเป็นการโฆษณา แต่อาตมาฟังคำเทศของท่านพระอาจารย์มั่นก็ไม่สงสัยเพราะมีปรากฏไว้ในหนังสือมุตโตไทย โปรดติดตามเปิดประวัติพ่อแม่ครูอาจารย์ศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระตอนต่อไป สวัสดีครับ